อัตราคชันตุเทวตา
น่าจะได้เป็นรุ่นเดียวที่จะได้พลีเหนือดวงสามซึ่งยังไม่ออก
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โห
สาธุสาธุเด้ออมนะโมตัสสะแก้วอุอัป
รุ่นนี้เราจะเน้นพุทธคุณทางด้านการเงินโชคลาภวาสนาค้าขาย
สวัสดีครับ เอฟ ซี รายการตามตำนานทุกคนครับด้านหลังผมนี่คือวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีพลีมวลสารวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นปลดหนี้ซึ่งรุ่นนี้นะครับสร้างในวาระไหว้ครูปีหกเก้าผู้ที่ถวายงานนะครับคือมาดามเดียซึ่งถ้าเกิดใครติดตามมาดามเดียเนี่ยจะรู้ดีว่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละเกจิที่มาดามเดียจะสร้างเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของมวลสารเป็นหลักครับ
มาดามเดียเซียนพระหญิงผู้หลงไหลในวงการพระเครื่องอย่างจริงจังทั้งด้านพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารและประวัติการจัดสร้างของพระเกจิอาจารย์สายต่างๆจนเกิดความชำนาญและเป็นที่ยอมรับในหมู่นักสะสมและผู้ศรัทธา
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวาระปฐมฤกษ์ของเหรียญปลดหนี้หลวงปู่ศิลาวาระงานไหว้ครูประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันดับแรกพีมวลสาร ซึ่งเป็นการรวมเหรียญหลวงปู่ศิลาทุกรุ่นเอามาไว้ในรุ่นนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหนือดวงสามยังไม่ออกแต่มาดามเดียได้เหรียญเหนือดวงสามจากอาจารย์ปอนคัชชาวุฒิผู้เป็นศิษย์อีกท่านผู้หนึ่งนะครับของหลวงปู่ศิลาเอามาให้ก็เลยเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่มีเหรียญเหนือดวงครบสามเหรียญ
น่าจะได้เป็นรุ่นเดียวที่จะได้พลีเหนือดวงสามซึ่งยังไม่ออก
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เหรียญรุ่นนี้พิเศษมากๆเลยอาจารย์ลิงเอามาให้เหนือดวงหนึ่ง สอง สามมีหมดแล้วก็เหรียญรุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงน่าจะประมาณรุ่นที่สิบตั้งแต่ที่หลวงปู่เคยออกมามีหมดเลยค่ะ
ที่ผมนำมาจะประกอบไปด้วยเหรียญเหนือดวงสองแล้วก็มีแมงผู้คำโลหะแล้วก็มี พญาองคตซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงพญาองคตเนี่ยเป็นหนึ่งในพญาวานรที่อยู่บนมหายันของ หลวงปู่ศิลา
วันนี้ถามว่าเหรียญปลดหนี้ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนี่ยมีความเชื่อยังไงบ้างเรื่องของใครที่เช่าหาบูชาไปครับ
หลวงปู่ท่านก็บอกว่าถ้าเราไม่มั่งคั่งไม่ปลอดภัยในในชีวิตแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่มีโอกาสได้ไปแสวงหาทางธรรมได้โดยง่ายนะครับจึงมี วัตถุมงคลที่ท่านเจริญเมตตาอธิษฐานจิตเนี่ยให้ไปในทางของ
ครับ
การหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทาน
เออ
ทำมาหากินให้มีโภคทรัพย์นะครับประกอบอาชีพโดยสุจริตเนี่ยนะครับท่านอำนวยอวยพรผ่านวัตถุมงคลเหล่านี้มาเนี่ยมันมี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆวัตถุมงคลของท่านนะจึงจะมีลักษณะของการนี่แหละอธิษฐานอำนวยอวยพรให้ให้มั่นคงให้มั่นคั่งซึ่งในรุ่นปลดหนี้เนี่ยมีวัตถุมงคลในลักษณะนี้เยอะมากก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นปลดหนี้นี้เป็นรุ่นที่อุดมไปด้วยพลังอธิษฐานจิตของครูบาอาจารย์ที่เป็นเรื่องของโภคทรัพย์ก็น่าจะสมชื่อของรุ่นท่านนะฮะปลดหนี้ของไหว้ครูปีหกเก้า
และมวลสารของรุ่นปลดหนี้วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าจับตามองของลูกศิษย์และผู้ศรัทธาจำนวนมากเพราะมาดามเดียได้ยกชุดเบญจภาคีพระเหรียญเบญจภาคีพระผงรวมถึงพระยอดนิยมเนื้อดินชินผงต่างๆมารวมไว้ในรุ่นปลดหนี้ ซึ่งทราบว่าทุกรุ่นที่ได้นำมาพลีมวลสารมักจะเน้นพุทธคุณด้านการเงินการงานเป็นหลักและมีใบการันตีจากสมาคมครบทุกรุ่นและพิเศษไปกว่านั้นทางผู้สร้างได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งมาจนถึงปัจจุบันได้นำมารวมไว้ที่รุ่นปลดหนี้และเป็นรุ่นเดียวที่ผู้สร้างได้รวบรวมมวลสารนำมาพลีครบทุกรุ่นถือได้ว่าผู้สร้างได้ให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำเพื่อให้ผู้เช่าหาบูชานำไปห้อยคล้องได้แบบไม่อายใคร
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่มังกรนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่มังกรวันนี้นี่คือข้างหน้านี่คือมวลสาร
ใช่คือมวลสารที่ใช้ในรุ่นปลดหนี้
นี่ มวลสารที่เด่นๆอ่ะเอาคร่าวๆมีอะไรบ้างดีกว่า
เริ่มต้นเลยก็ด้วยสมเด็จวัดระฆัง
องค์ต่อมาฮะ
ซุ้มกอ
ซุ้มก่อตัวนี้สวยๆราคาไปเท่าไหร่
ต้องมีสวยๆเลยนะเอาแบบท็อปล่าสุดเลยนะห้าสิบล้าน
องค์ต่อมานอกจากซุ้มกอแล้ว
พระรอดมหาวันเป็นพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมต่อได้เลย
ต่อมาฮะ
นางพญา
นางพญาโอ
โอ้โห้
ย
แม่นะ
แม่เจ้า
อันนี้ที่แบบว่าผมชอบนะ
ฮะ
ชอบส่วนตัว
ครับ
ปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูง
โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องพูด
พี่ในฐานะเอาเฉพาะเอาเฉพาะที่พูดมาเนี่ย
นะ อ่ะ
สวยๆนี่หลักร้อยล้าน
เอาง่ายๆหลวงปู่เอี่ยมนี่นะที่แบบว่าท็อปในตลาดล่าสุดเลยที่แบบสวยๆนะต้องมียี่สิบสามสิบล้านขึ้น
คุณผู้ชมและผมแอบเห็นนะฮะนี่คือทองคำโต๊ะโมะกับทองคำบางสะพานนะซึ่งเขาบอกว่ามูลค่าทองเนี่ยหนึ่งบาทจะแพงกว่าทองทั่วๆไป
โอ้โห
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับเพราะว่าทองโต๊ะโมะกับทองบางสะพานเนี่ยเขาว่าสมัยก่อนก็เป็นทองแบบอาถรรพ์หรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาเรียก เออ ใช่แล้วทองชนิดเนี่ย
แบบว่า เออโหพูดแล้วขนลุกเลย
ทองชนิดเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เจ้าขุนบุญนายทำให้พระมหากษัตริย์
ใช่
กรณีที่ว่าเอาไปทำชฎาหรือเอาไปทำสิ่งที่เป็นมงคล
เพราะว่า เพราะว่าหายากกว่าจะไหลมารวมกันเป็นทองเขาจะไปร่อนมาใช้เวลาแรมปี
มาดามเดียเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างพระด้วยเจตนาบริสุทธิ์เป็นสำคัญทุกการจัดสร้างไม่ได้มุ่งเพียงรูปแบบหรือจำนวนหากแต่คำนึงถึงพุทธคุณความถูกต้องตามตำรับและคุณค่าทางจิตใจของผู้ศรัทธา โดยหากใครได้ติดตามเขาผู้นี้มักจะทราบดีว่ามาดามเดียให้ความสำคัญพิถีพิถันในทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกมวลสารอันเป็นมงคลการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนไปจนถึงการเข้าพิธีกรรมอย่างถูกต้องครบถ้วนเพื่อให้วัตถุมงคลทุกองค์เปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธาอย่างแท้จริง และถึงวาระสำคัญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้เดินทางมาถึงพิธีอันเป็นมงคลฤกษ์และได้นั่งอธิษฐานจิตและท่านได้เมตตาพิจารณามวลสารด้วยตนเองและได้พลีมวลสารลงเบ้าหลอมด้วยตนเองอีกด้วยถือได้ว่าเป็นความเมตตาของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจริงๆครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงนำมวลสารต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
เข้ามาหล่อหลอม
ถูกครับ
และความเมตตาของหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ได้ท่านได้นำวัตถุมงคลหรือเหรียญต่างๆเนี่ยมาพิจารณาให้เราด้วย
ปกติแล้วเนี่ยในการนำเอาเหรียญมาหลอมเนี่ย
อืม
ก็จะให้หลวงปู่เนี่ยหยิบเหรียญสักเหรียญหนึ่ง
ครับ
หรือหรือชุดหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่กระบวยนะฮะแล้วเพื่อนำไปหลอมจริงๆพิธีมีแค่นี้
ครับ ครับ
แต่วันนี้หลวงปู่หยิบเหรียญทุกๆเหรียญมาเนี่ยแล้วก็เหมือนนั่ง
อืม ครับมาพิจารณาให้
นั่งปกจิตเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
feel แบบนี้เลยโกบอย
ใช่แล้ววันนี้เป็นวันที่หลวงปู่นั่งนานมากๆหลายๆคนยังบอกเลยว่าวันนี้ได้ชื่นชมบารมีหลวงปู่เยอะมาก
ใช่
มีจังหวะหนึ่งครับหลวงปู่หยิบมาเป็นตะกรุดแล้วหลวงปู่บอกแอบเสียดาย
แอบเสียดาย
อย่างไรฮะ
จังหวะนั้นนี่คือมันมีตะกรุดอยู่สองอันหลวงปู่ก็เสียดายว่าบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคเก่านี่ขลังอยู่แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วท่านก็เลยแบ่งให้ลูกศิษย์อันหนึ่งก็เลยมาดามเดียเห็นหลวงปู่ปรารถนาก็น้อมถวายเลย
ฮะ โอ้ครับ
นะก็แบ่งกันกับมาดามเดีย
อืม
เอาไปทำมวลสารหนึ่งหลวงปู่เจ็บไว้อันหนึ่ง
ครับ
เสมือนหนึ่งว่าหลวงปู่เจ็บมวลสารรุ่นนี้เอาไว้แล้ว
ท่านหย่อนเองทุกทุกเอาจับมือใส่เบ้าเองทุกองค์เลย
แล้วมีตะกรุดอยู่หนึ่งหนึ่งดอกฮะที่วันนี้มาดามเดียถวายหลวงปู่บอกว่าอะไรเสียดายหรือว่าอย่างไรฮะ
หลวงปู่หลวงปู่ชอบน่าจะจับแล้วถูกถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถวายเลย
ครับ ก็ถือว่าวันนี้
โชคดี
มวลสารหลวงปู่เก็บมวลสารของมาดามเดียไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ คือเราจะมีเบญจพระผงอยู่แล้วเบญจพระเหรียญก็ยังมีอยู่แล้วก็เบญจเนื้อชินก็มีค่ะคือพวกเบญจเนี่ยตระกูลเบญจเป็น
อืม ครับ
standard เลยที่เดียจะต้องมีในพระทุกรุ่นเพราะว่าตระกูลเบญจเนี่ยเป็น ขึ้นชื่ออยู่แล้วถึงขึ้นชื่อว่าเป็นธรรมเนียบว่าเบญจภาคี
อืม
เราก็จะใส่แต่เหรียญที่ดังๆที่เกี่ยวกับปลดหนี้ใครห้อยไปก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดตำนานชุดเบญจภาคีประเทศไทยถือได้ว่าเป็นสุดยอดของพระเครื่องเมืองไทยที่คนทั่วโลกให้การยอมรับสุดยอดพระของแต่ละยุคสุดยอดพุทธคุณผู้ที่ได้ครอบครองโดยชุดเบญจภาคีมีความหมายทั้งพุทธคุณพุทธศิลป์และยุคสมัยเป็นที่นิยมสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ประกอบไปด้วยสมเด็จวัดระฆังพุทธคุณครอบจักรวาลสมเด็จพระนางพญาพุทธคุณเด่นเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันพระกำแพงซุ้มกอพุทธคุณเด่นทางด้านโชคลาภโชคกระทรัพย์พระรอดพุทธคุณเด่นด้านแคล้วคลาดนิรันตรายและพระผงสุพรรณพุทธคุณเด่นด้านโภคทรัพย์แคล้วคลาดอยู่ยงและแน่นอนว่าวัตถุมงคลรุ่นปลดหนี้ไม่ใช่เพียงการหล่อหลอมพุทธศิลป์แต่คือการรวบรวมสุดยอดมวลสารแห่งกาลเวลาผู้จัดสร้างจึงได้รวบรวมชุดเบญจภาคีพระเครื่องชั้นครูทั้งห้าซึ่งเปี่ยมด้วยพุทธคุณด้านเมตตาแคล้วคลาดและบารมีแห่งโชคลาภรวมเป็นหนึ่งเดียวเปิดทางแห่งโอกาสปลดเปลื้องภาระหนี้สินและหนุนนำผู้บูชาให้ก้าวพ้นอุปสรรคทั้งปวงวัตถุมงคลรุ่นปลดหนี้นั้นจึงไม่ใช่เพียงแค่วัตถุมงคลของขลังแต่คือสัญลักษณ์แห่งความหวังและพุทธคุณที่ส่งต่อจากอดีตสู่ปัจจุบันอย่างแท้จริง
ทำไมถึงได้ชื่อรุ่นปลดหนี้ครับ
อยากจะทำเหรียญที่เพิ่มความเป็นสิริมงคลแล้วก็แก้ปัญหาก็อยากให้ทุกคนไม่มีหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลวงปู่ชอบพูดคำว่าปลดหนี้ได้รวยรวยรวยล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาชื่อนี้มาเป็นชื่อรุ่น
ครับ อืม ครับ
พระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพระเถระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาและเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนอย่างกว้างขวางเป็นพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศหากพูดถึงยุคนี้กับพระเกจิภาคอีสานเมืองน้ำดำที่ยังมีชีวิตอยู่ถือได้ว่าท่านเป็นสุดยอดเกจิแห่งปีท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีญาณหยั่งรู้เมื่อเอ่ยพูดคำไหนมักจะเป็นไปตามคำนั้นเสมอ
มาจากฉะเชิงเทราค่ะ พอเห็นท่านแล้วก็รู้สึกดีอ่ะ รู้สึกศรัทธาในตัวท่านด้วย
ก็กลับมาจากเยอรมันทีก็มาที ก็ศรัทธาเห็นทุกคนเขาศรัทธาแล้วก็เออเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่
ส่วนมากพี่จะขอแค่เรื่องสุขภาพแล้วก็กิจการค้าขายอะไรพวกเนี้ยก็ประสบผลสำเร็จนะคะ
ตลอดเส้นทางแห่งสมณเพศหลวงปู่ดำรงตนด้วยความเรียบง่ายอย่างเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมและอุทิศตนเพื่อเป็นประโยชน์ของพุทธศาสนาด้วยบารมีแห่งศีลสมาธิและปัญญาทำให้วัตถุมงคลและพิธีกรรมต่างๆที่ได้รับเมตตาจากหลวงปู่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาและยึดถือเป็นที่พึ่งทางใจของเหล่าลูกศิษย์
สำหรับองค์ปู่ศิลาแล้วท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตา ถวายทรัพย์ให้ท่าน ถวายเงินถวายอะไรท่าน ท่านจะรับและก็นำไปบริจาคต่อคือสร้างวัดสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน และก็ให้เด็กที่ยากจน
พอได้ยินหลวงปู่แล้วจะมีความเลื่อมใสศรัทธามาก ค่ะอยากไปอยากกราบลูกอยากเห็นเราได้กราบเราได้สาธุเราก็พอใจมากลูก
จะขอพรท่านจะรู้แล้วว่าเราคิดอะไร เรายังไม่ได้บอกท่านเลยแต่ว่าท่านรู้แล้ว นี่คือความวิเศษของท่านที่ยอมรับและก็มีความศรัทธาสูงมากลูก
คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัม
ในระหว่างที่ได้มีการหล่อหลอมมวลสารนั้นได้เกิดเหตุการณ์ลูกปืนระเบิดซึ่งเป็นลูกปืนอาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังสายคงกระพันและแคล้วคลาดซึ่งผ่านการปลุกเสกจะใช้งานจริงในยุคอดีตเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งการป้องกันเมื่อนำมาหลอมรวมเป็นมวลสารในรุ่นนี้แล้วจึงเสริมพุทธคุณด้านแคล้วคลาดและความมั่นคงให้แก่ผู้บูชา
คุณผู้ชมครับอยู่กับช่างจรัญนะฮะสวัสดีครับช่างจรัญช่างจรัญเกิดอะไรขึ้นตอนเราหล่อเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นมันระเบิดด้วย
ครับสวัสดีครับ อ่า อ๋อก็มีลูกปืนนะครับเป็นตะกรุดลูกปืนของอาจารย์นองวัดไซขาวครับอ่าเป็นลูกปืนสองสองครับไม่ใหญ่มากครับ
ขนาดเท่าไหร่ แล้วมันจะมีปัญหากับเตาไหมฮะ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกปืนที่เป็นกระสุนแบบลูกใหญ่ๆหน่อยหลายๆลูกอาจจะทำให้เบ้าระเบิดแล้วก็
ครับ
อาจจะทองเหลืองก็อาจจะทะลักออกมาได้ครับผมเคยเห็นตอนที่ระเบิดอะระเบิดเตาแตกหมดเลยทองเหลืองนี่ไหลออกมาไฟไหม้โรงงานเลยลามขึ้นเสาเลยต้องไปช่วยกันดับไฟเลยอันนี้อันนี้ไม่เป็นไรเลยครับ
โอ้ โอ้ ว่า อันนี้คือเป็นวาระออกจากวัดชัดเจนใช่ไหมฮะเป็นวาระของวัดชัดเจน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วัดพระธาตุหมื่นหินชัดเจนค่ะวาระไหว้ครู
ครับ
จะออกเดือนเมษาวันที่สิบสองค่ะ
เห็นบอกว่าปลุกเสกวันเดียวแล้วอีกวันหนึ่งออกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มวลสารทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นมาวันนี้พีไม่หมดต้องไปพีวันที่สิบสี่ซึ่งจะไปทำที่จังหวัดร้อยเอ็ดวัดท่าสะแบง
โอ้โห
ขอบารมีพระราชวัชราวิทยาคมท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้อมเป็นองค์ผาติกรรมมวลสารแล้วก็พีด้วยอาจารย์ต้อมเอง
โอ้สาธุสาธุ
เป็นเหรียญรุ่นเดียวที่สามารถพีทั้งหลวงปู่ศิลาและอาจารย์ต้อมวันนี้เป็นวาระปฐมฤกษ์ของรุ่นปลดหนี้ก็เลยทำเหรียญนำฤกษ์เป็นเหรียญหล่อ
แล้วจำนวนการจัดสร้างเหรียญนี้ในวันนี้คือทั้งหมดกี่เหรียญฮะ
ครับ เก้าสิบเก้าเหรียญ
เป็นเนื้อเงินเพียวๆเลยนะ
เนื้อเงินเพียวๆแล้วก็ทุกบาททุกสตังค์มาดามเดีย
ถวายวัดหมดเลย
ถวายวัดให้หมดเลย
วันนี้นำเลิกก็ยังไม่ได้เปิดจองเป็นทางการด้วย ก็ไม่รู้ว่าเอาเงินตรงนี้เข้าวัดดีกว่าเผื่อวัดจะไปทำอะไรประโยชน์อะไรได้ค่ะ
ครับ อืมแล้วเหรียญวันนี้เหรียญเนื้อเงินเนี่ยปั๊มหมดเลยไหมครับปั๊มต่อโค้ดวัดแล้วก็
ปั๊มหมดเลยต่อโค้ดแล้วก็ให้แจกคนที่บูชาวันนี้เลย
วันนี้จะแจกเลยให้กลับบ้านได้เลย
ใช่ค่ะวันนี้กลับบ้านได้เลย
วันนี้รูปแบบเหรียญเนี่ยมาดามเดียเป็นรูปแบบแบบไหนฮะ
ค่ะ เป็นรูปไข่ค่ะแล้วก็เป็นหน้าหลวงปู่ชัดๆเลย
อือหือ ชัดเลย
ใช่ เพราะจะเห็นแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจะจะจะเป็นหน้าไกลๆหน่อย แต่นี่จะหน้าชัดเลย
ครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างในวันนี้ครับมาดามเดีย
ก็นอกจากถวายวัดแล้วบางส่วนใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีนำไปทำการกุศลตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นโรงพยาบาลกาชาด
อืม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องต้องให้รอดูกันตอนตอนสุดท้ายค่ะ ว่าจะไปทำที่ไหนบ้าง
เห็น เห็นบอกว่าก่อนสร้างเนี่ยมาดามเดียถวายเงินไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะสิบล้านใช่ค่ะ
สิบล้านบาท นั่นถือว่าบุญสำเร็จแล้วนะคุณผู้ชมใครถ้าเกิดสนอกสนใจนะครับลองไปติดตามที่เพจมาดามเดียเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หรือหรือหรือติดตามที่โกบอยด้วยก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมจะประสานให้อีกทีหนึ่ง
<laughs> เป็นสะพานบุญใช่ค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่เดียครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการพลีมวลสารอันทรงคุณค่าเหรียญรุ่นปลดหนี้ยังคงรอการหล่อหลอมในวาระต่อไปด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ของผู้สร้างทุกขั้นตอนนับจากนี้จะถูกบันทึกด้วยความศรัทธาเพื่อให้เหรียญรุ่นปลดหนี้เป็นมากกว่าวัตถุมงคลแต่จะเป็นพลังใจและเป็นที่พึ่งสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ของผู้บูชาหากใครสนใจวัตถุมงคลรุ่นปลดหนี้สามารถติดตามข่าวสารได้ที่กลุ่มหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นปลดหนี้ไหว้ครูหกเก้าตามที่ผมขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยครับ